สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาวินเบเบดนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าประวัติ เบเบดของแท้กับเบเบดของปลอมนะครับผมเริ่มตั้งแต่เบเบดของปลอมนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเบเบดสายป้องกันนะครับผม วันหนึ่งเนี่ยผมเนี่ยอ่า มีคนมาท้าผมนะว่าอยากจะแข่งเบเบดเปล่าผมก็เลยแบบโอ้จะแข่งก็ได้เลย แล้วผมแบบหยิบมาเลยครับหยิบไอ้ตัวนี้มาเลยเป็นของปลอมนะครับ แล้วทีเนี้ย พอผมอะไปชนไปชนนี่ชนกับอะไรครับ ชนะเลยครับชนะ ขนาดสามลุมนะครับลุมหนึ่งครับเนี่ยลุมอันนี้หนึ่ง แต่มีสามนะครับลุมทีเดียวนี่ครับชนะอ่ะแต่พอไปแต่พอเล่นไปเล่นมาเรียบร้อยครับตูดพังแล้วแถมเหล็กก็พังอีก ตูดก็หลุดอ่ะไม่เชื่อผมถอดให้ดูเลย เนี่ยครับของปลอมเห็นได้ชัดเลย ของปลอมจะมีสารตะกั่วนะครับผมไม่แนะนำให้ซื้อตัวนี้นะนะ นะครับผมเนี่ย ถ้าเป็นของปลอมข้างในมันจะสกปรกครับเนี่ย มันจะสกปรกมากมากครับ ภาพอาจจะไม่โฟกัสนะ จึ๊บ เดี๋ยวผม นี่ครับเห็นยังอ่ะนั่นแหละครับคือ ข้อเสียของมันนะครับผม ของปลอมของปลอมเนี่ยผมไม่แนะนำให้ซื้อนะครับของปลอมมันจะหาซื้อง่ายมากๆเลย แล้วเราก็มาลองเล่าประวัติเจ้าตัวนี้กันนะครับนี่ ตัวนี้กันเลย ตัวนี้นะครับผมไม่ดราม่านะ ผมเนี่ยไปซื้อที่ เอองานศาลเจ้าพ่อหลักเมืองครับแล้วผมก็ไปเจอตัวเนี้ยครับนี่ มันจะเป็นแบบนี้นะ อ่ามันก็จะเป็นแบบนี้ครับอืม คือ คือมันโคตรดีครับชนทีเดียวก็ปังปังปังชนะทุกอย่างครับแม้แต่อินซีแดงอะยังสู้ไม่ได้เลยครับอินซีแดงเนี่ย ผมแกะข้างในดูนี่ ของจริงจะเป็นแบบนี้ครับผม นะ ไอตรงพลาสติกตรงนี้จะเป็นสีฟ้านะครับของจริงเนี่ย แต่ของปลอมนะจะสีเขียว นะ คือแม่คือผมซอผมอะ ซื้อมาสองตัวอีกสั่งมาอีกสองตัวคือมี เออสายป้องกัน อินทรีแดงมังกรทอง แล้วก็อียิปต์นะครับ มัมมี่อียิปต์นั่นแหละอ่าผมซื้อมาสองตัวชนชนกันไปไอ้นี่ชนะครับ นี่อันนี้ชนะ ก็นะครับ ตัวนี้นะ ผมแนะนำครับให้ซื้อของจริงกว่านะครับผม ไม่แนะนำให้ซื้อของปลอมนะ ของปลอมมันจะมีสารตะกั่วครับ ให้ดูดีๆนะ ดูดีๆเลยนะ น็อตจะดำน็อตจะดำ เหล็กก็จะ ฟังเสียงนะครับ เนี่ยเหล็กก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะฟังดีๆนะ เดี๋ยวเราขอถอดอันนี้ก่อน ฟังดีๆนะครับ มันก็จะเป็นเสียงเนี้ย ฟังนะ อ่ะแล้วดูเหล็กของแท้นะครับ เนี่ยเหล็กของแท้จะเป็นแบบนี้นะครับผม ถ้าเหล็กของปลอมมันจะค่อนข้างสู้สู้แรงนะครับ อืม แต่ถ้าเป็นของแท้มันก็สู้ได้นะ เออ ตัวเนี้ยผมไม่แนะนำนะ ให้แนะให้ไปแนะนำไอ้ตัวนี้เลย นี่ สายป้องกันตัวใหม่นะครับผม ตูดเขาก็จะเป็นตูดสายที่ เอออยู่นิ่งนะครับผม อ่า ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ทำคลิปมากนะ เพราะว่าตอนเนี้ยผมเรียนเรียนแล้วนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าถ้าผมเรียนนะ อ่า เดี๋ยวผมจะมาชี้นะว่าตรงไหนเป็นของของของจริงนะ ดูจากน็อตได้เลยน็อตจะเป็นสีขาวนะครับ ตรงนี้เลย เนี่ยตรงเนี้ยครับ อ่ะ และตูดนะครับ และตรงเนี้ยไอ้พลาสติกตรงเนี้ยมันจะเป็นสีฟ้านะครับ ดูง่ายๆ อ่ะ ตูดก็จะเป็นอย่างนี้นะ ดูดีๆนะ อย่าอย่าไปซื้อของปลอมนะ ของปลอมมันจะอยู่ใน Shopee ราคาถูกนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ราคาถูกหรือไม่ก็ราคาแพง ผมไม่รู้นะครับ อืม นะ อย่าหาซื้อตัวนี้ครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะครับ ตัวบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย โอ้